ก็มีผัก ต่างๆใส่ตัว เออแมงหน้างำหน้างอนั่นแหละ <laughs> น้องต้าสวัสดีจ้าน้องต้ามามามากินข้าวด้วยกัน <coughs> ระวังแก้มเนื้อวะ <laughs> มาเนื้อมาเนื้อไข่บัตันได้กินข้าวมาเนื้อ เนาะ อยู่คนเดียวก็คิดคนเดียว รอเราเกษียณแล้วจะกลับไปครองรักด้วยนะที่รักโอเคจ้าโอเค รออยู่นะรออยู่นะ แซ่บหลายแซ่บหลาย ต้องดูให้ดีๆ เดี๋ยวโดนลูกโดด ขอบใจหลายๆจ้า ที่รักก็ดูแลสุขภาพแน่เด้อ มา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 กินข้าวอร่อยอร่อยกับคนเฒ่าเนาะ มีถั่วฝักยาว มีผัก ตำลึงเนาะ แล้วก็มี ผักคาดหัวแหวนเนาะ อืมผักชะอมด้วยเนาะ ก็มี มะเขือพวงเนาะ มะเขือคืนมะเขือพวง ถั่วฝักยาวเนาะ จุ๊บจุ๊บทุกคนค่ะเนาะ ขอบใจหลายๆเด้อที่แวะมา ทักทายกันก่อนเนาะ ก่อนไปทำงาน ข้าวเหนียวก็ติดมือ ผักสุขภาพทั้งนั้น อืม เป็นสมุนไพรทั้งนั้นแล้วเนาะ อืม ดูก่อน